บ่มีเงินทองของมันเป็นแสนเป็นล้านถึงบ่ได้จัดงานโตจีนใหญ่โตบ่ได้ใส่ชุดโกรู้ระกะบ่สำคัญเท่าเฮาักกันดอกหัวใจขอฟาดินเป็นพยานผูครองสองเฮาขอผู้เท่าขอแม่ผู้แขนปนไทส ก็อแรเนม่ไมดนี่นตองนาะไ้บานี่ไนในกับพวกเขาอ่าั้าวัั้่นะฮะแม่ยิบกอ่อ่าน่กันทังที่ท้า้นกัว่าแม่ตอนเดินกับเขาอนหาน้ำเจ้าโคตรดวงตาซองกลับสองฝ่ายเนาะมันในกับมือสั้นบันดีนะ ที่ได้มีการสูขอหรือว่าแตงดองดังนั้นมันกามี่ใบน้ำตาล